ปู แบล็คเฮดแจ้งข่าวเศร้าแฟนสาวน้องนุ๊กซี่ อัญพัชร์เสียชีวิตแล้ว หลังป่วยมะเร็งลามสมอง แม้ตั้งใจจะต่อสู้โรคร้าย ขอให้หลับให้สบาย นับเป็นข่าวเศร้าที่สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมาก เมื่อล่าสุดในช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม นักร้องรุ่นใหญ่พี่ปู แบล็คเฮดได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวเศร้าของแฟนสาว น้องนุ๊กซี่ อัญพัชร์ที่เสียชีวิตแล้ว หลังจากป่วยด้วยโรคมะเร็ง โดยได้ลงแคปชั่น รักหนูที่สุด พร้อมข้อความว่า หนูเป็นห่วงพี่ที่สุด ห่วงยิ่งกว่าตัวเองซะอีก หนูจะสู้กับมัน จะอยู่ดูแลพี่อีกนานๆ หลับให้สบายนะคะ สุดที่รักของพี่ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น รักหนูที่สุด นุ๊กซี่ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา นุ๊กซี่ยังได้โพสต์ภาพถ่ายร่วมเฟรมกับปู แบล็คเฮด ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายที่ถูกแชร์ลงบนอินสตาแกรมของเจ้าตัว พร้อมกับแนบแคปชั่นข้อความว่า มีคนกลับบ้านไปหนึ่งวัน คิดถึงมาก แต่งหน้ารอเลยวันนี้ วันนี้เข้าห้องน้ำเอง แบบแทบวิ่ง สามถึงสี่ รอบเลยค่ะ หมอกายภาพตกใจ ฮ่า ซึ่งบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงที่ติดตามข่าว รวมถึงให้กำลังใจนุ๊กซี่ และปู แบล็คเฮดมาตลอด ต่างก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความเสียใจและไว้อาลัยให้กับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของเซ็กซี่สตาร์ดังกันอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนหน้านี้นุ๊กซี่ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านม ทำให้ต้องเข้ารับการรักษาและฉายคีโมอยู่หลายครั้ง แต่ครั้งล่าสุดพบว่ามะเร็งลามไปที่สมอง ขาไม่มีแรง ต้องนั่งรถเข็นและทำกายภาพบำบัด ซึ่งเจ้าตัวก็ยังคงกำลังใจดี ตั้งใจต่อสู้กับโรคร้ายมาอย่างต่อเนื่อง